ต่อไปครับมาดู กฎ ของ sine กฎของ sine กฎของ cosine กฎของ cosine ก็คือกฎของ cos นั่นเอง เอามาใช้เมื่อไหร่ครับ เมื่อก่อนนั้นเราพูดถึงตรีโกณมิติ พื้นฐานเนี่ย
มาใช้เมื่อเรียนเรื่องแรก
เราใช้ตรีโกณมิติในสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม แต่พอเรามีความสามารถปีกกล้าขาแข็งขึ้นเราจะสามารถประยุกต์ตรีโกณมิติกับสามเหลี่ยมใดๆได้ สามเหลี่ยมใดๆไอ้นี่ ลึกซึ้งขึ้น โอเคไหมครับ งั้นกฎของ sine และกฎของ cosine นั้นนำมาใช้ประยุกต์เกี่ยวกับอะไรครับสามเหลี่ยมใดๆ เพราะถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช้ตรีโกณมิติธรรมดากับปีตาโกรัสมันก็ออกแล้วแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมใดๆนั้น จำบางทีส่วนใหญ่ไม่ใช่บางทีส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้กฎของ sine และ cosine เข้ามาช่วย มาดูแต่ละตัวก่อนครับว่ากฎของ cosine เป็นยังไง กฎของ เอากฎของ sine ก่อนนะ ถ้ากูก้องมีสามเหลี่ยมอยู่ ตรงนี้มุม A ตรงนี้มุม B ตรงนี้มุม C สามเหลี่ยมใดๆเลยนะงั้นด้านนี้ก็ด้าน A ด้านนี้ก็ด้าน B ด้านนี้ก็ด้าน C กฎของ sine กล่าวไว้ว่า sine ของมุม A ส่วน ด้าน A ด้าน A เท่ากับอะไรครับ sine ของมุม B ส่วนด้าน B เท่ากับ sine ของมุม C ส่วนด้าน C แต่ถ้าหนูไม่อยากเอาค่าฟังก์ชันอยู่ที่เศษหนูก็อาจจะตั้งอย่างนี้ก็ได้ A ส่วน sin A เท่ากับด้าน B ส่วน sin มุม B แล้วก็ด้าน C ส่วน sin มุม C หนูจะตั้งแบบไหนก็ได้ครับ นี่คือกฎของ sin ยังไม่ทำโจทย์เดี๋ยวเราพูดกฎของ cosine ทีเดียวเลยแล้วทำโจทย์ทีเดียวเลยครับกฎของ cosine มีแค่นี้ไอ้กฎของ sine มีแค่นี้เองยากไหม ไม่ยากเลย อะไรครับกฎของ cosine ต่อไปไปดูกฎ ของ cosine สามเหลี่ยมใดๆอีกเช่นเดียวกัน มุม A มุม B มุม C อาจถึงจึง ด้าน A ด้าน B ด้าน C ดูใส่ด้านให้มันตรงข้ามมุมด้วยนะครับไม่ใช่ใส่ด้านมั่วตัวล่ะนะครับ ถ้าหนูจะหาด้าน A กฎของ cosine บอกว่าถ้าหนูจะหาด้าน A ถ้าจะหาด้าน A ให้หนูยึดด้านอะไรไว้ครับให้ยึดมุมอะไรไว้ครับ มุม A ไว้นะครับหนูจะคล้ายๆ ตีความคล้ายๆกับปีตาโกรัส โดยที่ A กำลังสองเท่ากับด้านที่เหลือกำลังสองบวกกัน งั้น A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง ทันไหมครับ ทันนะ ทีนี้ หนูสังเกตนะครับ ถ้าเป็นปีตาโกรัส A นี้ต้องยาวกว่านี้ถูกไหมครับ เพราะนี้ต้องขึ้นเป็นฉากเพราะฉะนั้นในความเป็นจริง A ต้องน้อยกว่าทางปีตาโกรัส งั้นตรงนี้ต้องลบงั้นจำให้ขึ้นใจนะครับกฎของ cosine ประยุกต์ ด้านไหนจะหาให้ตีความว่ามัน เปรียบเสมือนด้านตรงข้ามมุมฉากในปีตาโกรัสแต่มันฉากไม่ได้และมันยาวเท่านั้นไม่ได้ในปีตาโกรัสก็รับลบความยาวออก ลบอะไรครับ ลบ เหมือนกับแตกกำลังสองสมบูรณ์อะ ลบ2 bc โอเคไหมครับ ลบ2 bc cos มุมไหนครับ cos มุม A งั้นถ้าใช้ การสังเกตแบบอุปนัยหนูจะได้ว่าด้าน b กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ได้ด้าน a กำลังสองบวกด้าน c กำลังสอง ลบ 2ac cos อะไรครับ cos มุม b โอเคไหมครับ และถ้าหนูสังเกตไปแล้วด้าน c กำลังสองก็เท่ากับด้าน a กำลังสองบวกด้าน b กำลังสอง ลบอะไรครับลบ 2ab cos มุมอะไรครับ cos มุม c ได้ไหม จากการประยุกต์ใช้ กฎ cosine จัดรูปไปมา จัดรูปไปมานะครับจัดรูปไปมาหนูจะได้ด้าน A หนูอันนี้คือความสัมพันธ์พื้นฐาน อันนี้คือ ความสัมพันธ์พื้นฐานชุดที่1ทีนี้เอาความสัมพันธ์พื้นฐานชุดที่1ไปเปลี่ยน ไปแก้หา A ออกมาจัดรูป A ออกมาหนูจะได้ว่าถ้า จำสูตรพื้นฐานหรือการขยายความพื้นฐานของกฎ cosine มาเป็นแบบที่2ได้หนูจะเอาไปทำโจทย์ได้เร็วขึ้นนะครับ หนูจะได้ว่าด้าน A เท่ากับ ในที่นี้เราหาด้าน A เมื่อรู้มุมอะไรครับ หนูสังเกตนะรู้ด้าน A เมื่อรู้ มุม A ทีนี้จะหาด้าน A เมื่อไม่รู้มุม A มันจะมี มุมอะไรครับที่หาคือมุม B กับมุม C หนูเทคคอร์สเข้าไป ทันไหมครับ take cos นะ ด้านที่เหลืออีกด้านที่เหลืออีก2ด้านที่ไม่ใช่มุม A คือด้านอะไรครับดูก่อน ด้าน B กับด้าน C หนูเอา B มาอยู่กับมุม C และเอาด้าน C มาอยู่กับมุม B วางสูตรถูกไหม แล้วก็ค่อยรวมกันบวกหนูจะมีสูตรเพิ่มมาอีกหนึ่งสูตร อ้าวถ้าด้าน B ครับ สร้างสูตรได้ไหม ด้าน B ในที่นี้แทนที่จะไปดูที่มุม B ก็ไปดูมุมอะไรครับ มุม A กับมุม C แล้วก็ take cos มุมเข้าไป โอเคไหมครับ แล้วด้านที่เหลืออีก2ด้านที่ไม่ใช่ด้าน B คือด้าน A กับด้าน C เอาด้าน C มาไว้กับด้านไอ้กับมุม A แล้วก็เอาด้าน A ไปไว้กับมุม C แล้วก็บวก ไปไว้กับ cos ของมุม C ไม่ใช่ไว้กับ C ขอโทษด้วย อ้าวงั้นเขียนได้แล้วงั้นด้าน C เท่ากับเท่าไหร่ครับ เล็งมุมอะไรไว้ครับเล็งมุม A กับมุม B แล้ว take cos มุมเข้าไป แล้วเอาด้านอะไรครับด้าน B มาไว้กับ cos A แล้วด้าน A มาไว้กับ cos B มีสูตรเพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง ทันไหมคะ โอเค แล้วหนูก็เขียนลงไปในกระดาษแล้วหนูก็ดูว่าเมื่อโจทย์ให้ข้อมูลมา ข้อมูลนั้นพอจะใช้กฎของ cosine ไอ้กฎของ sine หรือกฎของ cosine แค่นี้เองครับ ได้ไหม เอาละทีนี้มี การประยุกต์สามเหลี่ยมใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเรื่องหนึ่งคือ กฎของฮีโร่ กฎฮีโร่ ฮีโร่ไม่สนใจมุมเลยครับฮีโร่สนใจพื้นที่ด้านนี้ด้าน A ด้านนี้ด้าน B ด้านนี้ด้าน C ฮีโร่สนใจพื้นที่ พื้นที่สามเหลี่ยมใดๆ จะเท่ากับ รากที่2ของ s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c จะใช้กฎของฮีโร่ได้หรือเทคนิคของฮีโร่ได้ต้องรู้ด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมใดๆนั้นก่อน ทีนี้โดยที่ s เท่ากับเท่าไหร่ครับ โดยที่ s เท่ากับด้านทั้ง3เป็นไงครับรวมกันแล้วหารด้วยอะไรครับ หารด้วย2นี่คือเทคนิคของฮีโร่ซึ่งหนูถูกฝึกให้ใช้มาตั้งแต่ม.ต้นเพื่อสอบเข้าม.4 นะครับ ไอ้จ้ะ เอาละหมดแล้วครับเรื่องที่เกี่ยวตรีโกณมิติที่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมใดๆก็คือกฎของ sine กฎของ cosine และก็กฎของฮีโร่
คู่กับโลกมุมใหญ่คู่กับบัว
เอามาฝึก ทีนี้ ฝึกแตกด้านสามเหลี่ยม ฝึกแตกด้านสามเหลี่ยมกัน อ้าวฝึกง่ายๆจากสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน เอา ถ้าตรงนี้อะไรครับ30องศาสมมุตินะ แล้วตรงนี้เท่ากับ4อยากรู้ว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือเอา4มาแตกเหมือนแตกแรงอะแต่มาแตกด้านแทนเป็นเท่าไหร่เอ่ย4อะไรครับ4 sin 30องศามันจะเร็วขึ้น แล้วตรงนี้คืออะไรครับ4 cos 30องศา ได้ไหม แตกไปแล้วนะ เอาละต่อไปครับ ยังฝึกสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ ทีนี้ไม่บอกด้านเจ็บไว้โดนแล้วเนี่ยรุนแรงเกินไปแน่เลยไม่บอกด้านตรงข้ามมุมฉากแต่บอก ด้านอื่นแทนเช่นบอกด้านนี้แทนเป็น4และตรงนี้30องศา ด้านนี้เป็นเท่าไหร่ครับ
ด้านนี้ก็เป็น ลาย
<laughs>
เอ้ย 4 cos 60 องศา
ด้านนี้คืออะไรเนาะ4มันขึ้นอยู่ว่าหนูจะใช้มุมครูก้อง บังคับให้หนูดูที่มุม30นะ หนูอย่าไปดูที่มุม60อีกนะดูที่มุม30จับ4กับ30เพื่อหาด้านตรงข้ามมุมฉากได้ไหมครับ อันนี้มันเปรียบเสมือนเหมือนแตกมาแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าย้อนกลับหนูสังเกตนะครับถ้าเอา4มาแตกนั่นคือเอาไซน์มาคูณสำหรับด้านตรงข้าม ส่วนด้านชิดเอาคอสมาคูณแต่ถ้าจะทำย้อนกลับก็เอาไปหารถูกไหมครับเอาไปหารก็กลายเป็นอะไรครับ
4 ส่วน
งั้นฝั่งนี้ควรจะเป็นอะไรครับ4หารอะไรครับไซน์30องศา ดูยากๆเหรอ คิดเร็วได้ไหมอ่ะ เนี่ยหนูแตกด้านตรงข้ามมุมฉากมาเป็นอะไรครับเป็นด้านประชิดมุมฉากถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าด้านนี้มัน ถ้าแตกนี้หนูสังเกตดูนะ ถ้าแตกนี่มานี่หนูรู้อยู่ว่าแตกไซน์ถูกไหมครับ หนูรู้อยู่ว่าแตกไซน์โดยที่แตกไซน์นั้นคือเอาไซน์มาคูณ ทีนี้ถ้าหนูจะทำกลับ หนูก็ต้องเอาอะไรมาหารครับ หรือเอาละ ถ้าไม่ให้หนูสับสนตัวเลขครูก้องกำหนดด้านนี้ให้เป็น4ไซน์30องศาเลยเอา ง่ายๆเอา งั้นฝั่งนี้คืออะไรครับคือ4ถูกไหมครับ คือ4มันคือ4หนูทำไงครับ ถ้าหนูจะ ดึงมุมกลับไปเป็น ด้านดึงด้านที่ไม่ใช่ตรงข้ามด้าน จะดึงด้านที่เป็นด้านประชิดมุมฉากกลับไปเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากไอ้ฟังก์ชัน sine cos ต้องเอาไปอะไรครับหาร ทันไหมครับ แต่ถ้าหนูจะแตกปกติจากด้านตรงข้ามมุมฉากมาเป็นด้านประชิดมุมฉากหนูก็คูณ sine หรือคูณ cos ก็ขึ้นอยู่ว่าหนูแตกมาด้านตรงข้ามหรือด้านชิดมุม ทันนะครับ ตรงนี้พอจะ get ไหม ถ้า get มาฝึก ครูก้องให้มุมนี้60องศา แล้วให้ด้านนี้มาคือ7ครูก้องอยากทราบว่าด้านนี้คืออะไรครับเขียนมาในรูปฟังก์ชันตรีโกณมิติอย่างด่วน ครูก้องเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยน7กลับไปเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็เอา7ตั้งแล้วก็หารถูกไหมครับ แล้ว7นี้มันชิดอยู่กับ60ก็ cos 60องศาทำเร็วไปหรือยัง ทำเร็วไปแล้วนะ ได้นะ เอาเลคเชอร์นี้ก่อนไหม เชิญครับ ไป
วันนี้ก็สอง
ได้ เอา ดูสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ใหม่ ด้านนี้ให้เป็น4นะครับ เอาละด้านนี้เป็น30องศา หนูแตกตรงนี้ได้เป็นอะไรนะครับ4 ไซน์30องศาใช่ไหม ตรงนี้เป็น4อะไรครับ4 cos 30องศาถ้าครูก้องจะฝึกให้หนูเขียนออกมาได้เร็วๆหนู แปลงจาก4 ไซน์30องศามาเป็นฝั่งนี้ได้ยังไงเอ่ย หนูคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย cos 30องศาหารด้วยอะไรครับ ไซน์30องศาเพราะว่าเดี๋ยวไซน์ไปตัดไซน์ถูกไหม แล้วก็ cos มาคูณกลายเป็นอะไรครับเนี่ยหนูเอา4 ไซน์30องศาคูณตัวนี้ มันก็กลายเป็น4 cos 30องศา นั่นคือถ้าหนู จะอะไรครับ จะเปลี่ยนจากอะไรครับเปลี่ยนจากด้านตรงข้ามเป็นด้านชิดหนูคูณด้วยอะไรนั่นเองครับ คูณด้วย cos ถูกไหมครับ คูณด้วย cos เอา ถ้าหนูจะเปลี่ยนจากอะไรครับเปลี่ยนจากด้าน ข้ามมุมเป็นอะไรครับชิดมุม จะเปลี่ยนจากข้ามมุมไปอะไรครับไปชิดมุม หนูคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยคอตมุม ทำกลับกัน ทำกลับกัน หนูเปลี่ยนจากอะไรครับ หนูเปลี่ยนจากชิดมุม ครูก้องเขียนเป็นชิดมุดครับไม่เป็นไร เปลี่ยนจากชิดมุมไปเป็นอะไรครับ ข้ามมุม ดูคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยแทนมุม ทีนี้หนูก็จะเขียนเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มาฝึกตรงนี้ก่อน ยกตัวอย่างเช่นดูก่อนเอาให้ชำนาญ เอาให้ชำนาญ ครูก้องมีสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าตรงนี้คือด้านมุม60อ๋อ60ไม่ work 30 องศาแล้วกัน ถ้าตรงนี้คือ30 องศา แล้วครูก้องรู้ด้านนี้ ว่าเท่ากับ 9ครูก้องอยากทราบครับด้านนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรครับ เปลี่ยนจากชิดไป อะไรครับไปข้ามก็เอา9ตั้งแล้วคูณด้วยอะไรครับ แทน อะไรครับแทน30 องศา ได้ไหม ครูก้องอยากทราบด้านนี้ครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เปลี่ยนกลับจากอะไรครับ จากชิดไปตรงข้ามก็เป็นอะไรครับ9ตั้งหารด้วยอะไรครับ จากนี่มานี่มันคอสเอากลับก็ต้องหารด้วยคอส ทำไปหรือยัง ทำไปหรือยัง ถ้าไม่ทำวิธีนี้ทำยังไงครับ ถ้าทำวิธีนี้ได้จะเร็ว แต่ต้องให้ชัวร์นะไม่งั้นเดี๋ยวหนูใส่ฟังก์ชันผิด เปลี่ยนหารเป็นคูณเปลี่ยนคูณเป็นหารมั่วตัวไปหมดหนูต้องแม่นถึงจะทำวิธีนี้แล้วมันจะเร็วนะครับ แต่ถ้าหนูไม่มั่นใจ ให้หนูทำอย่างนี้ครับ30แล้ว9หาด้านนี้ก่อนให้ด้านนี้เป็น A หนูก็จับ2ด้านกับ1มุมได้เป็นอะไรครับฟังก์ชันไหนดี2ด้านกับ1มุม แทนไหม งั้นหนูได้ว่าแทน A เท่ากับเท่าไหร่ไอ้แทน30องศาเท่ากับเท่าไหร่ครับ A ส่วน9งั้น A เท่ากับเท่าไหร่ครับ A ก็เท่ากับ9คูณแทน30องศา เหมือนกันไหม เหมือนกันแต่นี้หนูต้องตั้งฟังก์ชันขึ้นมาก่อน ต่อไปให้นี้เป็น b หนูดูด้านครับด้าน9ด้าน b กับมุม30องศามันเป็นฟังก์ชันอะไรครับ cos ถูกไหม หนูก็ตั้งเป็นอะไรครับ เขียนตรงไหนดีวะ cos 30องศาเท่ากับเท่าไหร่ครับ9ส่วน b งั้น b เท่ากับเท่าไหร่ครับ9ส่วน cos 30องศา มันก็จะเหมือน ถ้าหนูไม่มั่นใจหนูตั้งอย่างนี้ก็ได้เสียเวลาประมาณสัก15วิ แต่ถ้าหนูเร็วหนูไม่ต้องเสียเวลา15วินั้นหนูเขียนได้เลย ขออีกสักข้อได้ไหมเอา ครูก้องมีสามเหลี่ยมมุมฉาก เท่านี้75องศา แล้ว ตรงนี้3หน่วย อยากรู้ด้านนี้ครับ ด้านนี้เปลี่ยนจากด้านอะไรครับด้านตรงข้ามเป็นด้านชิดถูกไหมครับ เปลี่ยนจากด้านตรงข้ามเป็นด้านชิดคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยคอร์ดก่อน ใช่ไหมเปลี่ยนจากด้านตรงข้ามเป็นด้านชิดคูณคอร์ดหรือคูณแทนหนูจำให้ได้จะได้เร็ว เปลี่ยนด้านตรงข้ามเป็นด้านชิดคูณด้วยคอร์ดถูกไหมครับ ก็คูณด้วย cot อะไรครับถ้าหนูไม่คูณด้วย cot หนูก็หารด้วย tan เพราะ cot เป็นส่วนกลับของ tan ถูกไหม เอาไงดีจะคูณเราจำ cot มาแล้วก็คูณ cot ไปนะครับคูณ cot เท่าไหร่ครับ75องศาแล้วตรงนี้คืออะไรครับ3เปลี่ยนนี้เป็นนี่ครับได้เป็นอะไรครับ3หารอะไรครับ
กาย
หาร sine 75องศาทำเป็นแล้วนี่
ยัง
โอเคเชิญเลคเชอร์ครับ